ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว กลายเป็นนอนดึบดึบดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวร้องเมียวเมียวเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลอยไต่ขึ้นบนฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูนกเอี้ยงอีกครั้งนะคะ กับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องร่างกายของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ครูเน่งก็มีเรื่องเพศมาฝากเด็กๆนะคะ และครูเน่งก็มีรูปจะให้เด็กๆสังเกตอยู่สองรูปด้วยกัน เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ
ให้เด็กๆสังเกตดูภาพนี้นะคะว่ามีกี่คนนะคะ และเด็กในรูปภาพนี้มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร อ่าเด็กๆสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคนหนึ่งจะเป็นเด็กผู้ชาย ส่วนอีกคนจะเป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ และที่แตกต่างกันก็จะเป็นอะไรคะอ่าใช่แล้วค่ะ เด็กผู้หญิงจะใส่ชุดกระโปรงนะคะ แล้วก็มีผมยาวใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวครูเน่งจะพาเด็กๆมารู้จักกับเด็กผู้หญิงกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับเด็กผู้หญิงกันก่อนค่ะ
เรามารู้จักกับเด็กผู้หญิงกันนะคะ ฉันเป็นเด็กหญิง สวยจริงหน้าใส นุ่มนวลมีน้ำใจ สวมใส่กระโปรง เด็กๆสังเกตดูนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เขามีรูปร่างเป็นอย่างไร อ่าเขาก็จะมีทรงผมที่ผมยาวใช่ไหมคะ และสวมใส่กระโปรงใช่ไหมคะอ่าเด็กผู้หญิงนะคะ ก็จะมีคำนำหน้าว่าเด็กหญิง และใช้คำลงท้ายด้วยคำว่า ค่ะ นะคะ จ๋า จ้ะ และใช้คำแทนตัวว่า หนู ผู้หญิงนะคะก็จะมีรูปร่างตัวเล็กแล้วก็บอบบางกว่าเด็กผู้ชายนะคะ
คราวนี้เรามารู้จักกับเด็กผู้ชายกันนะคะ ฉันเป็นเด็กชาย สวมใส่กางเกง ดูแลตัวเอง ไม่เกเรใคร อ้าว เด็กผู้ชายนะคะ เด็กๆสังเกตดูนะ เขาก็จะมีผมที่ผมสั้นใช่ไหมคะ แล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าที่เป็นชุดกางเกงนะคะ และเด็กผู้ชายนะคะ ก็จะมีรูปร่างที่ เป็นยังไงคะ อ่า เขาก็จะดูตัวโตแล้วก็แข็งแรงกว่าเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ เด็กผู้ชายนะคะ ก็จะมีคำนำหน้าว่าเด็กชาย และใช้คำลงท้ายด้วยคำว่าครับ ฮะ แล้วก็ใช้คำแทนตัวเองว่าผม ใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆได้พูดเหมือนกันกับที่คุณครูพูดหรือเปล่า อ่า นี่ล่ะค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ กับเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงว่าเป็นอย่างไร
เป็นไงคะเด็กๆ เมื่อกี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเพศหญิงและเพศชายนะคะ เด็กๆพอจะทราบหรือยังคะว่าตัวเองเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเอ่ยอ่าเมื่อทราบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทำใบงานที่เป็นการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ